สายรุ้งลางดีแท้ๆ แสดงว่าประเทศไทยเรากำลังจะรุ่งเรือง นี่สิคือความหวังของชาติ
ความหวังของชาติมันไม่ใช่แค่การที่แสงอาทิตย์ส่องผ่านละอองน้ำในอากาศหรอกนะคะคุณยาย
พูดอะไรของแก เด็กสมัยนี้มันก็เก่งแต่กดโทรศัพท์นั่นแหละ สายรุ้งนี่แหละคือความหวัง คนเฒ่าคนแก่เขาก็เชื่อแบบนี้
บรรพบุรุษยายคงไม่มี Google Research ว่าสายรุ้งเกิดจากอะไรมั้งคะ มันคือหลักฟิสิกส์นะ ไม่ใช่เรื่องมูเตลูเนอะฮัลโหล
แกก็เอาแต่พูดเรื่องฟิสิกส์แล้วความสุขทางใจแกอยู่ตรงไหน ความศรัทธาของแกหายไปไหนหมด
ความสุขของหนูคือการได้หาความรู้ค่ะคุณยาย ส่วนเรื่องความศรัทธาหนูขอเก็บไว้ให้สิ่งที่มีเหตุผลรับรองดีกว่าค่ะ
แกจะเชื่อยังไงก็เรื่องของแกเลย
ส่วนสายรุ้งของยาย
มันคือความหวังของประเทศไทย
ค่ะคุณยาย งั้นหนูขอโพสต์รูปสายรุ้งแป๊บ แล้วก็ใส่แคปชั่นอธิบายหลักการฟิสิกส์ก่อนนะคะ เผื่อจะมีคนหลุดพ้นจากความเชื่อโบราณบ้าง อ๋อ ลืมไป คนรุ่นยายคงเล่นโทรศัพท์ไม่เป็นด้วยซ้ำ
โอเค งั้นฉันก็จะตัดแกออกจากกองมรดกที่บรรพบุรุษเขาสร้างมาละกัน ก็ไปเลี้ยงดูตัวเองจากความรู้ฟิสิกส์ของแกเองละกันนะ ฮัลโหล
คุณยาย หนูแค่ล้อเล่นเองค่ะคุณยายค่ะโธ่อย่าเพิ่งตัดหนูออกจากกองมรดกสิคะ หนูรักสายรุ้งค่ะคุณยาย สายรุ้งนำโชคจริงๆค่ะคุณยาย หนูเชื่อแล้วค่ะ